สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมา haul หรือว่ามา unbox ของแต่งบ้านกันนะคะก็จะมีทั้งของใช้ของจุกจิกนะคะมีแต่ของน่ารักน่ารักรวมถึงราคาย่อมเยาแน่นอนนะคะงั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่ม unbox กันเลยนะคะก็จะมีตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงด้านหลังสบาย กล่องแรกจะเป็นตัวนี้นะคะจะเป็นขาตั้ง iPad หรือว่าขาตั้งพวกโทรศัพท์มือถือนะคะอันนี้สบายสั่งมาจาก Shopee นะคะทุกคนน่ารักมากเลยจะมีหลายสีมากเลยค่ะส่วนสีที่สบายเลือกมาก็จะเป็นสีคล้ายๆแบบเป็นอลูมิเนียมนะคะแต่ว่าในตัวเลือกของเขาทางร้านนะคะจะเป็นสีขาวเนาะพอสั่งมามันจะเป็นอลูมิเนียมซึ่งจริงๆแล้วสบายก็อยากได้เป็นอลูมิเนียมนี่แหละมันดูคล้ายๆกับเวลาที่เราวาง iPad อะทุกคนก็จะเป็นเหมือนแม็กเครื่องจิ๋วอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้สบายสั่งมานะคะจาก Shopee ราคาแปดสิบแปดบาททุกคนราคาค่อนข้างถูกมากซึ่งตรงนี้สามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะมันน่ารักดีนะประมาณนี้นะคะชิ้นที่สองทุกคนน่ารักมากเลยจะเป็นถาดรองแก้วหรือจะเอาไปเป็นพ็อปอะไรก็ได้นะคะอันเนี้ยน่ารักมากสบายเห็นแล้วแบบเอ้ยสั่งเลยมันจะมีเป็นแบบสองแบบก็คือจะเป็นแบบสีพื้นนะคะอีกแบบนึงก็คือจะเป็นแบบเป็นสองสีตัวเนี้ยจะเป็นแบบถอดได้ มันเป็นที่รองแก้วใช่ไหมคะทุกคนเราก็สามารถเอาไปเป็น prop ไปใช้ตกแต่งต่างๆได้เลยอันนี้ราคาจะถูกกว่าสีที่เป็นสีพื้นนะคะราคาห้าสิบห้าบาทน่ารักมากเลยมันจะเป็นซิลิโคนนะคะทุกคน texture เขาใบชอบมากเลยคือเห็นแล้วก็คือสั่งเลยก็เลือกเป็นสีนี้มานะคะแล้วก็เลือกเป็นแบบสีพื้นมาด้วยสีพื้นนะคะอันละหกสิบห้าบาทจะแพงกว่าที่เป็นสี two-tone นะคะแบบนี้ สมัยสั่งมาสองสีอันนี้จะเป็นออกสีน้ำเงินนะคะแล้วก็อีกสีหนึ่งที่สั่งมาก็คือเป็นสีเขียวน่ารักมากเลยเอาไปเป็นพ็อปแบบว่าถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะหรือว่าตกแต่งห้องก็ได้นะเออวัสดุเขาจะเป็นแบบเป็นยางนะประมาณแบบนี้นะคะโอเคเห็นไหมน่ารักมากเลยชิ้นที่สามเป็นชิ้นนี้นะคะคือช่วงเนี้ยสบายสั่งเครื่องทำกาแฟมาใหม่แล้วก็ค่อนข้างเห่อเครื่องทำกาแฟมากเลยเราก็เลยไปหาสั่งพวกแก้วพวกอะไรแบบนี้มานะคะเยอะมากๆน่ารักมากเลยประมาณนี้นะคะเป็นแก้วเลยไม่ใช่เป็นพลาสติกนะคะนี่ราคาแปดสิบเก้าบาทนะคะเอามาไว้แบบว่าใส่นมจริงๆใส่น้ำดื่มก็ได้นะคะดูน่ารักดีชิ้นถัดไปก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาแก้วหรือว่ามองหาของเข้าครัวหรือกำลังมองหาของแต่งร้านคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นแก้วกาแฟช็อตนะคะแบบนี้ จริงๆเขามีหลายสีนะคะ ก็คือตรงนี้จะต่างกันจะมีแบบสีส้มสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สบายเลือกเป็นสีเขียวมาแบบนี้ เพราะว่าใบที่สบายรีวิวเมื่อกี้จะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมคะ สบายก็เลยเลือกสีให้มันต่างกันเนาะประมาณนี้น่ารักดี ก็คือช่วงนี้เห่อะมากเห่อะเครื่องกาแฟนะคะ ก็เลยไปหาซื้อพวกแก้วมาค่อนข้างเยอะมาก ก็คือที่บ้านอะสามารถเปิดเป็นร้านกาแฟ หรือว่าเปิดเป็นร้านขายแก้วได้แล้ว <laughs> ประมาณนี้นะคะใบนี้ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะคะทุกคนชิ้นถัดไปนะคะ ก็จะมีเป็นสองกล่องแบบนี้ อันนี้เป็นแจกันนะคะ ใบละ เจ็ดสิบเก้า บาท ร้านเขาจะมีสามทรง สบายก็สั่งมาสองทรงนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาไว้ตกแต่งห้องนะคะ ใส่ดอกไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ น่ารักมากเลยวัสดุแบบค่อนข้างเบาๆนะคะ ตอนที่เขาส่งมาใส่แบบนี้มาให้ แล้วก็มีถุงข้างนอกอีกทีนึงนะคะ อันนี้คือการแพ็คของเขา สบายก็รู้สึกว่าค่อนข้างปลอดภัยกับของที่เราสั่งมานะคะ ถัดไปก็เป็นกล่องนี้เลย อันนี้เป็นเชิงเทียนนะคะ อันนี้ถูกมากชิ้นละ สามสิบห้า บาท แล้วก็เดี๋ยวสบายแกะให้ดูอีก จำได้ว่าสั่งมาสองสี รู้สึกว่าจะเป็นแบบสีเทาๆ สีคล้ายๆแบบเป็นควันบุหรี่อะไรเงี้ยนะคะ เอาไว้วางเทียนเนาะในห้องอะไรอย่างงี้นะคะ ตกแต่งบ้าน อันนี้ชิ้นละ สามสิบห้า นะคะ ทุกคนอันนี้อาจจะชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ จะบอกว่าภูมิใจนำเสนอมาก อันนี้เป็นชั้นเกาหลีนะคะ ซึ่งจะบอกว่าน่ารักมากๆเลยทุกคน เป็นประกอบนะคะ ก็คือตอนที่เขาส่งมาจะเป็นแบบว่าแยกส่วนมาใส่กล่องมาให้นะคะ แล้วก็มีเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ แต่ว่าสบายเลือกทรงกลมมานะคะ วัสดุตรงนี้นะคะ เป็นพลาสติก แล้วก็ส่วนตรงขาตรงนี้จะเป็นเหล็ก แต่ว่าเป็นพ่นสีให้มีความรู้สึกเหมือนแบบเป็นสีไม้เนาะ เขาก็จะมีล้อแบบนี้นะคะ คือสามารถเคลื่อนได้เลย ก็คือน่ารักมากเลยทุกคน จริงๆแล้วสามารถเอาไว้ใส่อะไรก็ได้ ตกแต่งในห้องเฉยๆก็ได้ วางหนังสือ วางเครื่องสำอางต่างๆเนาะ แต่อันเนี้ยสบายตั้งใจมาว่าจะเอาไว้วางตรงใกล้ๆกับโต๊ะกินข้าว วางพวกแก้วพวกชาเอาไว้แบบว่าหยิบใช้ง่ายๆ วันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ก็คือภูมิใจนำเสนอมากนะคะ อันนี้ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชิ้นถัดไปนะคะ ชิ้นถัดไปเป็นสองชิ้นนี้นะคะ สบายจะบอกว่าสองชิ้นนี้สบายชอบมาก ในร้านนะมีสามลาย แต่ว่าสบายสั่งมาสองลาย เป็นลายตารางนะคะ แบบนี้ ตัวไฮไลท์ของแก้วทรงนี้เลยก็คือจะเป็นก้นนูนแบบนี้นะคะ เวลาที่เราวางบนโต๊ะอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีความเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ ทุกคนสบายได้มาไปละเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะคะ น่ารักมากเลย คือเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายทำกาแฟกินเองที่บ้าน หรือว่าทำเครื่องดื่มทานเองดื่มเองที่บ้านก็คือ อย่าลืมไปตามแก้วนะคะ ทุกคนสองใบนี้น่ารักมากเลย รวมถึงใบอื่นๆด้วยที่สบายห่อนะคะ จะบอกว่า คลิปนี้แก้วเยอะมากๆประมาณนี้นะคะ อันนี้ใบละเจ็ดสิบเจ็ดบาท ชิ้นถัดไปก็จะเป็นของชิ้นใหญ่ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นที่แขวนผ้านะคะ หรือว่าแขวนกระเป๋า แขวนอะไรต่างๆได้เลย วัสดุเขาอะก็จะเป็นไม้นะคะ จะเป็นแบบไม้เนื้อบางๆ สบายไม่แน่ใจว่าเป็นไม้อะไรนะคะ คือสบายจะชอบเฟอร์นิเจอร์หรือว่าของตกแต่งบ้านที่เป็นไม้แท้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ สบายจะเอาไว้แบบแขวนพวกกระเป๋าหรือเสื้อผ้าที่เราเพิ่งแบบว่าใส่มาหยิบใช้ง่ายอะไรประมาณนี้เนาะ รวมถึงแบบแขวนผ้าขนหนูก็ได้นะคะ ที่เราแบบว่าเพิ่งใช้เนาะผึ่งๆไว้ แล้วก็ตอนที่เขามาก็คือจะมาเป็นแยกส่วนแล้วก็มาประกอบเองนะคะ อันนี้ก็คือสบายประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ มันดูน่ารักดีนะ สบายชอบเฟอร์นิเจอร์หรือว่าของแต่งบ้านที่เป็นแบบไม้ด้วย ชิ้นต่อไปเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้เขาห่อมาดีมาก เป็นนาฬิกานะคะ ทุกคน นาฬิกาไม้ น่ารักมากเลย ทุกคนน่ารักไหม วัสดุอ่ะไม่ใช่ไม้นะคะ วัสดุจะเป็นแบบคล้ายๆพลาสติก แล้วก็ทำสีให้เป็นลายไม้ประมาณแบบนี้นะคะ แต่ว่าด้านในเป็นไม้จริงๆนะคะ อันนี้ราคาสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบใส่ถ่านเนาะแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวสบายจะเอาไว้ติดด้านล่างของบ้านนะคะ บริเวณห้องนั่งเล่นเนาะ มันดูน่ารักมากเลยทุกคน ประมาณนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปชิ้นถัดไปกันนะคะ ชิ้นถัดไปก็คือเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้สบายแกะออกมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะรองนั่ง แต่ว่าสบายจะเอามาไว้ตกแต่งบ้านนะคะ วางกระถางต้นไม้ด้านบน หรือเพื่อนๆจะมาแบบว่าวางไว้ปลายเตียงหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันน่ารักดีนะคะ อันนี้จะเป็นวัสดุจากธรรมชาติ อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาท สบายจะเอามาไว้ตกแต่งห้องนะคะ ตกแต่งห้องนั่งเล่นก็ได้อันนี้น่ารักดีนะ ประมาณนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปชิ้นถัดไปนะคะ ชิ้นนี้เพื่อนๆน่าจะแบบว่ามีกันแล้ว <laughs> เพราะว่าสบายก็แอบสั่งมานานมากแล้วทุกคน แต่ว่าเพิ่งได้มา unbox มา haul กันกับเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทียนเกาหลีที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ช่วงที่ผ่านมาคือฮิตมากเลย นั่นแหละจริงๆสบายก็สั่งมานานมากแล้วแหละทุกคน แต่ว่าเพิ่งได้มีเวลามา unbox หรือว่ามา haul กันกับเพื่อนๆนะคะ แบบนี้ น่ารักไหมตอนนี้ก็คือเทียนมีหลากหลายรูปทรงไปแล้วนะคะ <laughs> สบายเพิ่งจะมาห่อที่เป็นทรงลูกเต๋าให้เพื่อนๆดูนะคะ น่ารักเนาะ อันนี้คือแบบว่าเพิ่งเอาแกะออกมาใช้จริงๆนะคะทุกคน จริงๆแล้วสบายจะบอกว่า <laughs> สบายสั่งของมาแบบ อันเนี้ยน่าจะแบบสะสมมาตั้งแต่ช่วงเมษา สี่ห้าเดือนแล้วประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะชิ้นละสี่สิบบาท ก็คือร้านเนี้ยถูกมากเลยค่ะทุกคน คือถ้าเกิดเทียบกับตอนนั้นช่วงที่แบบว่าเป็นกระแสนะคะ ก็คือแบบว่าถูกมากชิ้นละแบบสี่สิบบาทนะคะ แต่ว่าคือช่วงนี้มันก็จะมีเทียนที่แบบว่าหลากหลายรูปทรงมากขึ้นเนาะ ก็จะมีราคาแตกต่างกันไปเนาะ ประมาณแบบนี้ โอเค เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปชิ้นสุดท้ายชิ้นถัดไปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นแก้วอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นแก้วที่เป็นทรงยาวนะคะ แบบนี้ จะเป็นแบบนี้ โอเค อันนี้นะคะก็คือใบละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ ทุกคนน่ารักมากเลย อันนี้จะเป็นแก้วแบบทรงสูงนะคะ สบายสั่งมาสองใบเนาะ คือตอนที่เขาแพ็คหรือห่อมาก็คือเขาใส่กล่องมาแบบนี้นะคะ คือดีมากเลยทุกคนไม่ต้องกังวลว่าจะแตกเลย แล้วก็เขามีที่เป็นแบบคล้ายๆถุงลมห่อน้องมาอีกทีหนึ่งนะคะ คือแก้วมันเป็นมนๆแบบเนี้ยทุกคนน่ารักมากเลยอะคล้ายๆกับสองใบที่สบายรีวิวก่อนหน้านี้ที่เป็นแก้วแบบทรงสำหรับเอสเปรสโซ่ช็อตกับอีกทรงหนึ่งที่มีด้ามจับเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือจะไม่มีด้ามจับเป็นแบบทรงยาว คือสบายอยากได้แก้วทรงยาวเวลาที่สบายแบบชงเครื่องดื่มดื่มที่บ้านสบายอยากได้ทรงยาวบ้างก็เลยไปหาแก้วทรงยาวมานะคะ นี่นะคะเผื่อเพื่อนคนไหนที่กำลังตามหาใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ สี่สิบเก้าบาทน่ารักมากเลย อันนี้นะคะได้สองใบประมาณนี้วันนี้ก็คือครบหมดแล้วนะคะ นั่นก็คือของที่สบายมา haul หรือว่ามา unbox กันกับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีของที่ถูกใจหรือว่าโดนใจเพื่อนๆกันบ้างนะคะ โอเค อาจจะมีของที่แบบว่าทั้งเก่าและใหม่ผสมกันเนาะก็มาอัปเดตกันนะคะ ว่าช่วงที่ผ่านมารวมถึงช่วงนี้นะคะ สบายสั่งของหรือว่าซื้อของอะไรรวมถึงแบบว่ามีของอะไรตกแต่งบ้านบ้างเนาะอะไรอย่างนี้ก็เอามา haul หรือว่ามาแชร์กันนะคะ เพื่อนๆชอบชิ้นไหนเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้เลยนะคะ สบายแบบว่าจะได้รู้แบบว่าโอเคมีเพื่อนๆชอบชิ้นนี้อะไรอย่างนี้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้สบายทำคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ สบายต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ แล้วก็สนุกสนานกันกับคลิปนี้ที่เรามานั่ง haul แล้วก็มา unbox ของแต่งบ้านกันนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ